ขออนุญาตบาทคำ คุณตาแหก คุณแม่โพสพ มือนี้มือดี ขออนุญาตตัดต้นเขา อย่าได้ตกหล่น
พ่อพราหมณ์ได้กล่าวนำผู้ร่วมงานทำพิธีแหกนาก่อนเกี่ยวข้าว
นกน้อยและฝูงหนู
เพื่อเป็นการขออนุญาตต่อพระแม่โพสพ
ฝูงศัตรูอย่ามาบังเบียด
ที่ไร่พุทธเกษตรสวนฮักนาแพง พระครูปลัดบัณฑิต อินทเมธี ประธานสำนักปฏิบัติธรรมป่าโมกข์ธรรมาราม ได้นำชาวบ้านรวมทั้งสถานศึกษา เป็นพลังบวรฟื้นฟูวัฒนธรรมประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว เพื่อไม่ให้สูญหายไปจากสังคมไทย
ที่ไร่พุทธเกษตรสวนฮักนาแพงเนี่ยเราพยายามที่จะรื้อฟื้นนะฟื้นฟูประเพณีดั้งเดิมของชาวนานะคนโบราณเนี่ยเราไม่มีรถสีไม่มีรถเกี่ยว รถไถก็ไม่มีไถเราก็ใช้ควายนะแล้วก็ เวลาสีเนี่ยเวลาเกี่ยวเราก็ใช้คนเกี่ยวทีนี้เวลาสีข้าวมันไม่มีรถไม่มีเครื่องจักรโบราณเราก็ทาลานขี้ควาย นะ ทาลานขี้ควายเสร็จแล้วก็เกี่ยวข้าวแล้วก็เอาข้าวมาตีนะเนี่ยตอนนี้เนี่ยที่ไร่พุทธเกษตรในครั้งนี้เนี่ยเราย้อนย้อนยุคไปโบราณทั้งหมดเลยก็คือฟื้นฟูวัฒนธรรมการทำนาแบบโบราณนะเราได้ทาลานขี้ควายนะพานักปราชญ์ชาวบ้านพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาพาเด็กๆโรงเรียนหนองสังวิทยาลัยชุมชนสระแก้วหรือญาติโยมคนหนุ่มคนสาวเนี่ยที่ไม่รู้จักวิถีการทำนาโบราณแล้วเนี่ยมาเรียนรู้นะซึ่งประเพณีโบราณเนี่ยเขานอบน้อมมากกับธรรมชาตินะโดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนจะเกี่ยวข้าวเนี่ยเขาก็จะมีประเพณีเราเรียกว่าแลกเกี่ยวข้าวก็คือการขอขมานะพระแม่โพสพนะอันนี้เป็นประเพณีนิยมที่เราทำมาโดยตลอดนะเพราะฉะนั้นเป็นการรื้อฟื้นประเพณีวัฒนธรรมขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้การทำนาแบบโบราณ
ด้วยความร่วมมือร่วมแรงเป็นจิตอาสา ทุกคนที่มาร่วมลงแขกเกี่ยวข้าวในครั้งนี้เป็นไปด้วยความตั้งใจและเต็มใจ ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย ทำให้นึกถึงภาพความทรงจำบรรยากาศเก่าๆในอดีต ก่อนที่ยังไม่มีการนำเครื่องจักรกลและเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาใช้เหมือนอย่างเช่นในปัจจุบัน
รู้สึกว่าเป็นบรรยากาศเก่าๆที่ตอนเป็นเด็กๆ แล้วก็ไปช่วยพ่อแม่เกี่ยวข้าวค่ะ ก็คิดถึงตอน สมัยก่อนนะคะ ที่เราไม่มี เครื่องจักรกลนะคะ เราก็ใช้แขกลงเกี่ยวข้าวแบบนี้ก็เมื่อตอนเป็นเด็กก็สนุกสนานก็ขอฝาก น้องๆนะคะ ที่รุ่นหลังที่ไม่เคยจับเคียวเกี่ยวข้าวลองมาจับดูนะคะว่า ในบรรพบุรุษของเราเนี่ยใช้วิธีแบบ ใช้กำลังคนที่ต้องเอ่อทำมาหากิ น แล้วก็เลี้ยงเราจนโตมานะคะขอก็ขอฝากไว้อย่าลืมบรรพบุรุษอย่าลืม สิ่งเก่าๆที่ พ่อแม่เราสอนมานะคะ
ประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว แสดงให้เห็นถึงความมีน้ำใจ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มาที่ไร่พุทธเกษตร สวนฮักนาแพง สำนักปฏิบัติธรรมป่าโมกธรรมาราม ตำบลหนองสัง อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว นอกจากจะได้ชมบรรยากาศความเป็นธรรมชาติ เรียนรู้วิถีชีวิตแบบพอเพียง แฝงด้วยความเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมของท้องถิ่น ยังมีร้านกาแฟสติ รสชาติอร่อยไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวอีกด้วย ดุลยศักดิ์ ชัยรัตน์ สวทสระแก้ว รายงาน
ดื่มน้ำสติจะได้มีสติค่ะ